ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหรียญนะครับ ถอนได้ทั้งหมดอ่าแปดเหรียญนะครับ ตามตามที่เขาได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับนะครับ บัตรของขวัญเนี่ยก็คือมีในส่วนของการถอนผ่าน True Money Wallet ด้วย ก็ถอนผ่าน True Money Wallet ได้นะครับ ผมขั้นต่ำสามสิบบาท นะครับสามสิบบาทนะครับ ผมนี่เลย ใช้คะแนนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บี เอ็กซ์ ที นะครับ ถอนสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเว็บหาเงินฟรีนะครับ Crypto นะครับ มาแนะนำนะครับ ผมใครที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ลิงก์สมัครนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของเว็บนี้นะครับ มีชื่อว่า Bug Sci-Fi นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ เว็บนี้นะครับก็มีคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศได้รีวิวไว้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้นะครับ แล้วก็วิธีการทำเงินจากเว็บนี้นะครับว่าเราเนี่ยจะทำเงินจากเว็บนี้อย่างไรนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ ในส่วนของเว็บเนี่ยก็มีให้เราดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ รับสกุลเงินดิจิตอลหรือบัตรของขวัญที่คุณชื่นชอบในที่เดียวกัน ก็คือในเว็บนี้เนี่ยมันสามารถรับได้ทั้ง Bitcoin Litecoin Dogecoin Digibyte อ่า Ethereum Tron นะครับ Zcash Dash นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันสามารถถอนเป็น True Money Wallet ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของเว็บนี้นะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ สมัครตอนนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็ให้เราตั้งชื่อผู้ใช้นะครับ จะเป็นชื่อเล่นภาษาอังกฤษ ชื่อจริงภาษาอังกฤษนะครับ บวกตัวเลขก็กรอกลงไปนะครับ อีเมลนะครับ เป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าสู่ระบบอีเมลนั้นได้นะครับ เพราะว่าจะมีการยืนยันอีเมลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ รหัสผ่านทั้งสองช่องต้องเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยแปดตัวอักษรขึ้นไปนะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ นะครับ ประเทศนะครับ ผมตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้เราพิมพ์เอานะครับ ประเทศไทยนะครับ อ่าถ้ามันพิมพ์ประเทศไทยแบบนี้ไม่ขึ้นนะครับ ผมแนะนำให้เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับคำว่า Thailand นะครับ T H A I นะครับผม นี่มันก็จะขึ้นคำว่าประเทศไทยขึ้นมาให้เรากดเลือกนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเรากดลงทะเบียนนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของหน้านี้นะครับ Welcome นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมการเข้าใช้งานในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปที่อีเมลก่อนนะครับ ผมไปที่อีเมลเลยนะครับอ่ะเมื่อเราเข้ามาที่อีเมลนะครับ ผมก็จะขึ้นในส่วนของชื่อเว็บนะครับ ผมตรงนี้กดเข้าไปอันแรกนะครับ นี่ครับก็จะมี Bugsify นะครับ เป็นการ confirm อีเมลนะครับ Account นะครับ หรือว่า ในการสมัครนั่นเองนะครับ กดไปที่ลิงก์เลยนะครับ กดไปนะครับ เมื่อกดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้ก็เข้ามาใช้งานในหน้านี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของวิธีการทำเงินจากเว็บนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตรงนี้นะครับมีการแจ้งเตือนนะครับผมได้รับนะครับ ห้าพัน นะครับ บี เอ็กซ์ ที นะครับผม บี เอ็กซ์ ที ห้าพัน ตรงนี้นะครับสำหรับการสมัครครั้งแรกนะครับโดยการยืนยันอีเมลนะครับคุณได้ยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ก็กากบาทปิดไปนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของหน้าแผงควบคุมนะครับในการใช้งานของเว็บนะครับยอดด้านบนนะครับมันจะมีคะแนนนะครับหรือว่าเป็นค่าเงินในเว็บนะครับผม ห้าพัน บี เอ็กซ์ ที นะครับด้านบนนะต่อมานะครับผมให้เรากดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ อ่าเป็นในส่วนของ อ่าโบนัสความภักดีนะครับตรงนี้เนี่ย ยังไม่บรรลุเป้าหมายของวันนี้นะครับตรงนี้ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะครับถึงจะได้รับนะครับในส่วนของ quest นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเมนูต่างๆของเว็บเลยนะครับก็มีถอนนะครับกระเป๋าเงินของฉันนะครับประวัติของฉันนะครับผม offer wall นะครับ แล้วก็ของขวัญรายวันอ่าของขวัญรายชั่วโมงนะครับการอ้างสิทธิ์นะครับการทำเงินของเว็บนี้เนี่ยก็ให้เรากดไปที่ อ่าของขวัญรายชั่วโมงนะครับหรือว่าอ้างสิทธิ์ตรงนี้ที่เป็นรูปนาฬิกานะครับกดเข้าไปนะ รอสักครู่นะครับตรงนี้จะเป็นการแก้แคปชั่นนะครับผมรอสักครู่นะครับกดดำเนินการต่อเลยนะครับ แล้วก็แก้แคปชั่นตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับนะครับ สิบถึงสิบห้า บี เอ็กซ์ ที นะครับกรุณารอสักครู่นะครับผม เราจะทำได้ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับกดเรียกสิทธิ์ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมได้รับมาอีกสิบนะครับ บี เอ็กซ์ ที นะครับผม ยอดด้านบนก็ขึ้นแล้วนะครับตรงนั้นจากนั้นนะครับก็ให้เรารออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับถึงจะทำการกด อีกได้อีกหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นกดไปที่แผงควบคุมเหมือนเดิมนะครับกลับมาที่หน้าแรกนะครับ ตรงหน้านี้นะครับผมก็จะขึ้นในส่วนของโบนัสความภักดีนะครับกดเข้าไป นะครับตรงนี้เราก็จะได้รับอีกนะครับผมยี่สิบนะครับกดตกลงนะครับ รวมเป็นนะครับ ห้าพันสามสิบ แล้วนะครับผมที่ผมได้ทำไปเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นโบนัสประจำวันนะครับตรงนี้นะครับก็กดไปนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะได้รับตอนไหนนะเพราะว่า รางวัลรายวันของคุณยังไม่บรรลุเป้าหมายนะครับ สำหรับใครที่รู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างหน่อยครับว่าโบนัสประจำวันเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ต่อไปนะครับเป็น quest รายวันนะครับ quest รายวันตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการ เหมือนกับการทำแบบสอบสอบถามนะครับในส่วนของ quest นะครับตรงนี้นะ การทำแบบสำรวจนะครับสิบข้อนะครับผมนี่ฮะทำแบบสำรวจสิบแบบสำรวจนะครับอะไรแบบนี้นะก็ได้รับรางวัลนะครับสองร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับไม่รู้ว่าจำนวนเงินบาทเนี่ยจะเป็นบาทไทยหรือว่าเป็นค่าเงินในส่วนของเว็บนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นค่าเงินในเว็บนะ นะครับผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นบาทไทยนะครับ ก็ลองเข้ามาทำดูนะครับผมลองเข้ามาทำดูนะครับ งานไม่สมบูรณ์ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะครับผมก็เพิ่งสมัครครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมต่อไปนะครับเป็นในส่วนของการถอนนะครับ ตรงเมนูถอนเลยนะครับ withdraw หรือว่าถอนนะครับ กดเข้าไปสกุลเงินดิจิตอลนะครับ หรือว่าบัตรของขวัญนะครับ ไปที่สกุลเงินดิจิตอลก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหรียญนะครับ ถอนได้ทั้งหมดแปดเหรียญนะครับ ตามที่ได้เว็บ ตามที่เขาได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อัตราการแลกนะครับ ผมก็ดูที่ตรงนี้ได้นะครับ ผมถอนได้ทุกกระเป๋านะ ถอนได้ทุกกระเป๋าเลยนะครับอ่าบิตคอยนะครับบิตคอยนะครับ เราจะต้องมีในส่วนของเหรียญนะครับ หรือว่าคะแนนอ่า บี เอ็กซ์ ที เนี่ย ตามนี้นะครับเขามีจำนวนบอกนะครับ ผม ห้าหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งแสน นะครับผม แล้วก็ สามแสน นะครับ ก็ถ้าเราถอนแบบขั้นต่ำนะครับ ห้าหมื่น นะครับ ก็คือจะมีโบนัสให้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็โบนัส สามเปอร์เซ็นต์ โบนัส สี่เปอร์เซ็นต์ โบนัส แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้สำหรับการถอนนะครับ สำหรับเหรียญอื่นๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ Litecoin นะครับ ก็มีตามนี้เลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะ ต่อไปนะครับเป็นบัตรของขวัญนะครับ บัตรของขวัญเนี่ยก็คือมีในส่วนของการถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับ แล้วก็บัตรเติมเงิน เอ ไอ เอส นะครับ ไม่รู้ว่ามี PayPal หรือเปล่านะครับ น่าจะไม่มี PayPal นะครับ เป็น True Money Wallet ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ True Money Wallet นะ ก็ถอนผ่าน True Money Wallet ได้นะครับ ผมขั้นต่ำ สามสิบ บาทนะครับ สามสิบ บาทนะครับ ผมนี่เลย ใช้คะแนนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บี เอ็กซ์ ที นะครับ ถอนสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คือ สามแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บี เอ็กซ์ ที นะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการถอนแต่ละรายการนะครับ ก็ลองเข้ามาทำดูได้นะครับ ถ้าผมมีคะแนนเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ก็เป็นในส่วนของเมนูใช้งานต่างๆนะครับ ผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ